วันนี้เป็นน้องเล็กที่สุดในสระแล้วค่ะ อ๋อน้องกิฟทำได้ ไปลูก เขาทำได้แล้วค่ะ น้องกิฟทำได้ค่ะ เล่นกับพี่ๆอนุบาล3และพี่ประถมค่ะ โอ้เก่งมากเลย เก่งมากเลยลูก <laughs> เก่งมากเลย